มาครับพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งตั๊กม้อครับพี่น้อง ปะยางผ้าใบครับพี่น้อง นี่ครับ ปรมาจารย์ตั๊กม้อครับพี่น้อง 64 65 ได้นี่นะครับพี่น้อง อายุครับผม ฝีมือเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งครับ ตั๊กม้อเชี่ยวออกบ่ครับพี่น้อง เส้นนี้ นี่ใส่เหล็กฉากตีขอบคิ้วลงกันครับพี่น้อง มันเป็นยางผ้าใบเฮ็ดยากกว่ายางเรเดียนครับผม นี่ครับ ตั๊กม้อกำลังตีออกอยู่ครับพี่น้อง กันนี้ก็ตอนงัดคิ้วครับพี่น้อง นี่ครับ ขั้นตอนการงัดคิ้วครับพี่น้อง งัดคิ้วออกมาแล้วครับพี่น้อง ปรมาจารย์ตั๊กม้อครับพี่น้อง ตอนนี้งัดคิ้วออกมาแล้วครับ นี่ครับผม 64 ยังแจ๋วครับ 64 65 ยังแจ๋วครับ อัดขอบก่อนครับพี่น้อง บ่ได้ถอดจากเทื่อครับ ลูกค้าว่า วิชาแพ้ครับ เติมอัดขอบให้มันขึ้นมาก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ มาเบิ่งตั๊กม้อจะออกได้บ่ครับพี่น้อง ส่วนผมกำลังยิงล้อเขาอยู่ครับ ตึม ถิ่มลงไปแล้วครับ มาลุ้นนำกันพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าตั๊กม้อสิเอายางเส้นนี้ออกสำเร็จบ่ บ่เข้าใจกันครับพี่น้อง ตั๊กม้อคือเอาขาเข้าไปจังซี่ครับ เข้าขาเข้าไปจังซี่ ตีพลาดนี่นะ แข้งแตกได้เลยนะครับพี่น้อง กันตีค้อนพลาดนี่นะ แข้งเจ้าของไปเลยได้นะครับผม ตั๊กม้อฮ้องอู้แล้ว คือออกยากแท้ท่าน มานำมันไป อย่ายอมแพ้ ตั๊กม้อ อ้ำดำลงไปครับ ตีลงไป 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 โอ้ ใส่ได้แล้ว เหล็กฉากเด้งออกแล้วครับ ตีไปเรื่อยๆ ครับ ตีไปเรื่อยๆ นำมันไปเรียบร้อยครับ ลงแล้วครับผม เอาครับ ทีนี้จะเอากระทะออกครับพี่น้อง พลิกขึ้นมานะครับ ตั๊กม้อ หมุนครับ หมุน หมุนหาเหลี่ยมครับ หมุนแล้วครับผม นี่ครับ ถีบกระทะออกมาครับพี่น้อง เจอจุบยาวครับบัดนี้ ขั้นตอนมันหลายอย่างกว่ายางเรเดียนครับพี่น้อง จุบมันยาวก็ต้องดัน อ้าว ออกแล้วตั๊กม้อครับ ตั๊กม้อว่าดึงยางในออกให้แน่ท่านพี่น้อง เอาครับ จัดให้ครับพี่น้อง เหยียบลงไปครับ เหยียบให้รอบๆ ก่อนครับ ยางนอกกับยางในมันมักติดกันครับพี่น้อง นี่ครับ หมุนรอบๆ แล้วก็เหยียบลงไปครับพี่น้อง บ่ยากครับพี่น้อง คอยดึงออกมาครับ นี่ครับ ค่อยๆดึงออกมาครับ บ่ยากครับพี่น้อง ตักหม้อว่าตักหม้อเบิดแฮงครับพี่น้อง ดึงยางในออกให้ตักหม้อก่อนครับ เอา เติมลมเช็คฮอยฮั่วครับบัดนี้ เจอแล้วครับ ตักหม้อเจอฮอยฮั่วแล้วครับพี่น้อง ตักหม้อทำการเจียครับพี่น้อง นี่ครับ ตักหม้อเจียแล้วครับพี่น้อง เพื่อที่ไปปะยางดิบขึ้นเตาฮ้อนครับพี่น้อง มันหลายขั้นตอนครับ บ่คือยางเรเดียนครับพี่น้อง ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊ก นี่ครับพี่น้อง ยางนอกเจอฮูฮั่วแล้วครับ มันฉีกครับ เหยียบน็อตตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง ต้องใช้วิชาแพทย์ครับพี่น้อง สติมยางนอกครับผม นี่ครับ เอากาวทาไปครับพี่น้อง กาวกับกาวยางดิบยางดำเฮานี่นะครับพี่น้อง ผสมกับน้ำมัน นี่ครับ พอกาวมาแล้วก็แปะลงไปเลยครับพี่น้อง สติมครับผม นี่ครับ เฮาก็รอยางในกับตักหม้อครับพี่น้อง เอาครับ ตักหม้อมาแล้วครับ ตักหม้อปะยางในมาสำเร็จแล้วครับพี่น้อง กำลังใส่ครับผม เป็นอย่างตั้งๆ ที่กะทิครับพี่น้อง ตั้งเพื่อให้สติมมันบ่เคลื่อนครับพี่น้อง พอใส่ยางในเข้าไป เฮาเติมลมอัด เพราะให้สติมมันแน่นกันครับพี่น้อง นี่ครับ ตักหม้อว่าเติมลมไปนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ขั้นตอนการเติมลมอัดสติมครับ เรียบร้อยครับ เติมลมอัดเข้าแล้ว วางลงได้ครับพี่น้อง บัดนี้ อันนี้เทคนิคนิดๆน้อยๆครับ กันสติมมันเคลื่อนครับพี่น้อง คันเฮาบ่เติมลมอัดไป นอนใส่ยางในสติมอาจจะคลาดเคลื่อนได้ครับ บ่ตรงแผลครับพี่น้อง ตักหม้อกำลังประกอบลิ้นยางครับพี่น้อง ครับ ใส่อย่างอารมณ์เย็นใจเฉิมครับพี่น้อง เอาครับ ตักหม้อใส่ลิ้นยางสำเร็จแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม มาเบิ่งครับพี่น้อง ตักหม้อที่ใส่สำเร็จบ่ครับ นี่ครับผม เอาใส่เหลี่ยมในตักหม้อ ตักหม้อ กิ้งกระทะเข้ามาหาเลย กิ้งยางเข้าไป โอ้ย ตักหม้อเลือกกิ้งกระทะเข้ามาหายางครับพี่น้อง นี่ครับผม ตักหม้อกำลังจะใส่ยางนะครับ ตักหม้อดันจุบเข้าไปแล้วครับ ยก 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 บรึบ เอาเรียบร้อย ใส่ไปแล้วครับ ตักหม้อใส่ไปแล้วครับ ใส่คิ้วครับบัดนี้พี่น้อง ตักหม้อว่าใจเย็นๆนะครับพี่น้อง อย่าเร่งหลายครับพี่น้อง เข้ามาเบิ่งตักหม้อแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่เด้อครับพี่น้อง นี่ครับ ขั้นตอนการใส่คิ้วครับพี่น้อง ตีมันลงไป ตีมันลงไปครับ ตีมันลงไป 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 65 ยังแจ๋ว ตีมันลงไปครับ นี่ครับพี่น้อง ตักหม้อใส่คิ้วสำเร็จแล้วครับ เติมลมครับพี่น้อง ตั๊กม้อเติมลมครับดูครับ เติมพอประมาณพอนะครับพี่น้อง ผมเจอมาแล้วครับ เดี๋ยวไปเติมในล้อปลอดภัยกว่าครับพี่น้อง ผมบ่เก่งครับผม ผมต้องไปเติมในล้อครับ เซฟเจ้าของไว้ก่อนครับพี่น้อง ตูมตามมาเมื่อใดบ่รู้ครับพี่น้อง เล่นกับมันบ่ได้ครับ ยางใหญ่ขนาดนี้ อันตราย สร้างปะยางอันตรายที่สุดก็คือเติมลมยางนี่แหละครับพี่น้อง เราต้องเซฟตัวไว้ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ขั้นตอนการใส่ล้อครับผม น็อตผมก็เรียงอย่างดีมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถอดแล้วเตะซ้ายเตะซ้ายนะครับ งิ่งเข้าไปครับพี่น้อง มาเนี่ย อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามนำนะครับ มันกดบ่ยากนะครับพี่น้อง ติ๊กเดียวเท่านั้นครับผม เฮ็ดโตมีค่าจั่งใดก็มีค่าเด้อครับพี่น้อง สู้การสู้งานกันสู้ๆนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้อง มันต้องมีความสำเร็จรอเฮาอยู่ข้างหน้าครับผม บ่ว่าเฮ็ดหยังครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ตั๊กม้อมาแล้วครับ รอเติมลมครับ ตั๊กม้อ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยก็เติมลมทีหลังแบบนี้ครับพี่น้อง เซฟเจ้าของครับ ปลอดภัยครับ สวัสดีครับพี่น้อง